เต็มที่เลยครับปีนี้
ฮะ
เหตุผลทั้ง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 นี้ทั้งนั้นนี่มาจากอิทธิพลดวงดาวทั้งสิ้นนะฮะ
ฮะ
ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุลม
ครับ
นะฮะธาตุลมธาตุน้ำพวกนี้เนี่ยนะฮะมีผลต่อการต่อภาวะของอากาศหนาวนะฮะ
ครับ
เป็นดาวในรอบร้อยปีจริงๆเพียงแต่เราไม่อยากเอ่ยคำว่าดาวดวงนั้นคือดาวอะไรบ้าง
ฮะ ครับ
นะฮะ
คือคือถ้าเราจะเอ่ยเนี่ยท่านผู้ชมคงอาจจะไม่เข้าใจ
อ่าฮะ
นะครับมันเป็นอะไรเราก็จะทำโหราศาสตร์ให้ง่าย
ฮะ ครับ
ให้คนทั่วไปเนี่ยฟังแล้วรู้เรื่องนะครับคือสำคัญอย่างเงี้ยฟังแล้วรู้เรื่องไม่ต้องไปตีความว่าเป็นอย่างไรเพราะเราไม่ได้มาสอนหนังสือเราไม่ได้มาสอนโหราศาสตร์นะครับเราเอาแบบวิชา
ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
โหราศาสตร์มาพูดให้คนทั่วไปเข้าใจ
ครับ
นะครับอืม
แล้วยังมีอะไรที่จะต้องบอกอีกมากมายแต่ว่าให้ถึงเวลาก่อน
ครับ ครับเออ
นะฮะไม่ใช่เรื่องอุบเอาไว้นะฮะ
เออเออฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแม่คะนิ้ง เนี่ยเห็นเห็นชัดๆแน่นอนเลยนะครับอืม
เอาเลย ครับ อ่าปูเรือนี่
ฮะ
เตรียมตัวได้เลยคนที่ชอบเนี่ยนะฮะมีแน่
ฮะ ครับ ฮะ เรามาดูต่อต่อไปเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยคนโชคดีโชคร้าย
ๆอ๋อฮะ
เอออันนี้อันนี้ในนี้ในรูปนะแม่คะนิ้งเนี่ยเราจะเห็นนะในแม่คะนิ้งเนี่ย
เมกานี้ครับเมกานี้ครับฮะ
อากาศเนี่ยเราก็เคยบอกเลยว่า
ครับ
ปีนี้อากาศจะหนาวเย็น
ใช่ครับ
มากนะครับอันนี้เราบอกท่านผู้ชมไปเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ฮะ
ปฏิทินปีหน้าเนี่ยเราทำเสร็จแล้ว
ครับ
ปีหน้าก็ไม่เบา
ครับ
เราบอกล่วงหน้าก่อนกรมอุตุเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็บอกล่วงหน้าเลยนะภัยแล้งปีหน้ากันหนัก
หนัก
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงหนังสือปฏิทินที่เราจะบอกว่า
ฮะ ครับ
ปีหน้ามีอะไรนะครับ
อ่าภัยแล้งจะหนักมากๆเลย
นะ ในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมติดตามนะครับ
ครับ
เรามาดูว่าปีหน้าปฏิทินโหราศาสตร์ไทยสองห้าห้าสี่เราพยากรณ์เรื่องอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ปีนี้เนี่ยเราก็บอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพยากรณ์มาแล้ว คนโชคดีโชคร้ายใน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 ปีนี้ในเดือนนี้โทษครับในเดือนนี้
ก็คือเดือนเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกายนธันวาคม
คม
เอาคนโชคดีก่อนคนโชคดีเนี่ย
ฮะ ราศีราศีพิจิก
หนึ่งราศีพิจิก
ราศีพิจิกโชคดีฮะ
โชคดีเรื่องโชคดีดีจริงไหมครับราศีพิจิกเดือนนี้
ก็ดีอยู่ในในของคนคนคนของคนเจ้าราศีนี้เท่านั้นเอง
ฮะ
ส่วนใหญ่ของของสังคมทั่วๆไปในรอบหรือรอบรอบตัวเองนะฮะ
ครับ
มีแต่เรื่องเรื่องเศร้าเรื่องไม่ดีเรื่องการเมืองเศรษฐกิจนะฮะสังคมแต่ตัวเองดีอยู่อยู่กลุ่มหนึ่ง
ฮะ ครับ
พวกพวกคนราศีพิจิกทั้งหลาย
ครับดีเรื่องอะไรครับ
นะ นะเรื่องไม่ว่าเรื่องการเงินเรื่องความความรักเรื่องเรื่องหลายๆอย่างนะไม่ว่าคนจะเป็นคนธรรมดา
อ่า ครับ ฮะ
เอ่อที่ที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือไม่มีก็ตามมีเป็นความโชคดีหลายอย่างนะฮะโอกาสที่จะได้
ครับ ฮะ ฮะฮะ
สิ่งของที่เป็นลักษณะของของทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็มี
ครับฮะ
นะฮะทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นี่เพิ่มขึ้น
ครับ
มีหลายๆอย่างฮะ
เออราศีพิจิกเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มีลัคนาอยู่ ตนุรักษ์หรือตนุเศษ
ลัคนาคือเวลาเกิด
ครับเวลาเกิด
ทำให้เกิดลัคนา
วันหนึ่งเนี่ยเอ่อวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนถ้า โหราศาสตร์ที่ที่ท่านอาจารย์ดูเนี่ย เราถือลัคนาเป็นตัวใหญ่
ครับ
นะเราไม่ได้ถืออาทิตย์นะฮะอาทิตย์นึงเนี่ยถ้าโดยมากตำราทั่วๆไปเนี่ยนะตามที่ท่านผู้ชมเห็นบนเห็นเห็นบนจอภาพเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เราใช้ลัคนาลัคนาตนุลักษณ์หรือตนุเศษเราไม่ใช่อาทิตย์นะครับเอออาทิตย์อาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้ครับ
ครับ ยัง ครับ ขอขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าอย่างลัคนาราศีพิจิกเนี่ยตัวสัญลักษณ์ที่ที่อยู่ที่เห็นอยู่นี่นะฮะเจ้าเรือนที่ราศีนั้นก็คือเลขสามดาวอังคารอย่างนี้เราก็เราเรียกว่าตนุลักษณ์
ครับครับ ครับ
ดาวอังคารไปอยู่ไปอยู่ที่ราศีธนูเราเรียกว่าตนุลักษณ์ไปอยู่ราศีธนู
ครับ
นะฮะไม่ได้มาสอนวิชาโหราศาสตร์แต่บอกให้รู้ว่านี่วิธีการอ่านว่าคำว่าเรียกตนุลักษณ์นั้นคืออะไร
ครับ
นั่นก็คือเจ้าเรือนราศีพิจิกคือเลขสามดาวอังคารไปอยู่ราศีราศีธนูอย่างนี้เรียกว่าตนุลักษณ์ไปอยู่ธนู
ครับนะเพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนโดยทั่วไปเนี่ย
นะฮะ ครับ
อาจไม่ใช่คนราศีเดียวเดียวอาจจะมีคาบเกี่ยวสักสองหนึ่งสองสามราศีก็ได้นะครับ
ไม่ใช่ฮะ พูดง่ายๆว่าคนราศีพิจิกเนี่ยจะมีนิสัยของราศีธนูด้วย
ครับ
ราศีธนูคือเอ่อเป็นราศีที่ถือเป็นเจ้าความคิดได้เจ้าปัญญาอย่างนี้มันจะมีตรงปกติราศีพิจิกเป็นราศีที่ซ่อนเร้น
ครับครับฮะ
นะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขี้งอน
สัญลักษณ์ก็คือแมงป่อง
แมงป่องนะ
แมงป่องนะครับไม่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
เออ ฮะ
หลบหลบซ่อนๆนะครับ
ฮะ ถึงเป็นผู้ชายก็ยังเจ้าแง่เจ้างอนเหมือนกันนะฮะราศีพิจิกนี่ก็แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งแต่เมื่อตนุรักษ์ไปอยู่ธนูจะเป็นอีกคนหนึ่งครับไม่
ครับ ครับ ลักษณะก็จะเป็นผสมกัน
จะเปลี่ยนผสมกันถูกต้องครับ
นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าโชคดีหนึ่งราศี
อืม
พิจิกอะ
ฮะ
โชคดี
คน
อันดับสอง
คนราศีพฤษภครับ
อ่าพฤษภนะครับ
โอ้ตรงนี้ถือว่าโชคโชคดีไม่ว่าเรื่องของการการเรียนการศึกษานะฮะไม่ว่าของเรื่องของการที่จะมีความโชคดีในเรื่องของคู่ครองหรือคู่รักเนี่ยนำสิ่งดีๆมาให้นะฮะแต่ก็เรียกว่ารองเป็นรองเป็นรองไม่ไม่ใช่ว่าดีนักหนานะฮะ
ฮะ ครับ
เอ่อเพียงเพียงแต่ว่าเป็นความโชคดีประจำเดือน
ครับโชคดีจับ
นะครับประจำเดือน
คนโชคร้ายอันดับแรกเลยราศีอะไรครับ
คนโชคร้ายนี่ถือว่าถือว่าถือว่าหนักหน่อยนะฮะ
ฮะ
เรียกว่าราศีโชคร้ายนี่ถือว่าคนที่ราศีราศีธนูนี่ถือโชคร้ายแล้วนะฮะ
ครับราศีธนู
เห็นไหมเมื่อกี้เราตะกี้เราพูดผ่านมาว่าราศีพิจิกเนี่ยโชคดีแต่คนที่ราศีธนูเนี่ยนั่นคือลัคลัคนาอยู่อยู่ตรงนั้น
ครับ
ถือว่าโชคร้ายนะฮะ
อันนี้เราดูดูจากดวงกำเนิดครับนะครับอันนี้อันนี้ที่จะเห็นในตัวเลขนี่คือดวงจรในเดือนธันวาคม
นะฮะดวงกำ ดวงจร
ฮะเราต้องดูจากดวงกำเนิดของของคนนั้นนะครับ
ใช่ ครับ โชคร้ายก็
โชคร้ายเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้หลายหลายอย่างครับการเงินการทองนี่นะ
ส่วนใหญ่ก็จ่าย
มี <laughs> แต่มีเรื่อง
รับไม่พอจ่ายนะครับส่วนใหญ่อย่างนั้น
เงินเงินรายรับไม่ค่อยเข้าอ่ะ
ครับรายจ่ายเยอะ
ไม่ค่อยจะเข้าแต่รายจ่ายก็รออยู่อย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อันนี้จะหนักหน่อย
เออแล้วก็แล้วก็คู่ครองหาเรื่องมาให้มาให้จ่ายถ้าเป็นคนรักก็คนรักก็เรียกว่าเออ
นะ หาหาเรื่องรายจ่ายมาให้
เออหาเรื่อง
นะครับครับ
หาเรื่องให้คุณเสียเงินนะฮะ
ครับ ลองลงไป
นี่คือ ก็
หนักๆลองลงไปนี่ราศีอะไรครับ
ชาวราศีเมถุนครับ
ครับ
เมถุนนี่ต้องมีการเอ่อเดินทางกระทันหัน
ฮะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
เออ ก็จะจ่ายเดินทางกระทันหันนะโดยเฉพาะเรื่องการงานหรือเรื่องของจำเป็นในส่วนอื่นก็ตามนะโอกาสที่จะถือว่าแล้วก็ยังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องวิวาทโอ้นี่ถือว่าโชคร้ายเหมือนกันนะ
นะฮะ ครับ นะครับ
การเงินการเงินการทองไม่ค่อยดีแล้วยังมามีเรื่องวิวิวาทะกันอีก